หุบข้าวขึ้นนา ล้อมปลาในสระ ฝนมาแล้ว รอบสุดท้ายหนักแรงกระหน่ำ 51 จังหวัดคืนนี้ มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นเสาร์ที่ 28 ตุลาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนอีก 10 วันล่วงหน้า พิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้บางพื้นที่ก็สมหวังกับปริมาณฝนที่ได้รับจากในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ที่มาช่วยเติมเต็มพืชผลทางการเกษตร แต่ในบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา รอฟ้ารอฝน รอว่าเมื่อไหร่ฝนชุดสุดท้ายที่จะมาช่วยเติมเต็มพืชผลทางการเกษตร เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไป ในช่วงเดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนเมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนประเทศไทยทางตอนบนจะลดลง แต่นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วงต้นเดือน ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จากความชื้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคม จนถึงในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน จะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ของปี 2566 ก็ตามนะครับ แต่ในด้านของความชื้นที่ยังคงมีอยู่ จากการลุกไล่ของความชื้น
สวัสดีจ้า
จากในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
สวัสดีทุกคนจ้ามาเบิ่งหมอกอีหยังพี่น้องเอ๋ย
หรือลมหนาวที่จะพัดเข้ามาปกคลุม ลมหนาวยังไม่แรงนะครับในช่วงนี้
มื้อนี้วันที่วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2566 พี่น้อง
แผ่ลงมาปกคลุมก็จริง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลางดังนั้นยังคงมีฝนแทรกเข้ามาได้นะครับในบางช่วง
หมอกหลายแห้งหมอกหลายคัก หมอกตึบเลยจ้า
บริเวณประเทศไทยทางตอนบน
พี่น้องเบิ่งซอยกันมันสิเกิดปรากฏการณ์อิหยังขึ้นแบบ
ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก
เมื่อวานนี่ก็ว่าฟ้าแดง
กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนแทรกเข้ามาได้แต่ใช่ว่าจะตกในทุกพื้นที่นะครับ
ฟ้าแดงฝนตกเลยพี่น้องค่ำเมื่อวานนี่
ก็จะตกในบางพื้นที่
มื้อนี้ก็มีหมอกหมอกตึบเลยพี่น้องแต่ว่า
พอรำคาญ พอทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย
นี่อยู่ในแสงไฟเลยนี่
ปลายฤดูของการเก็บเกี่ยว ของชาวนาชาวไร่เกษตรกรในช่วงนี้
เออจ้าแต่ว่า มันลงแห้ง
ดังนั้นฝนที่มา ส่วนใหญ่ก็จะสร้างผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ และถามว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวไหม
ไฟขนาดรถมายังบ่เห็นไฟเป็นไฟพอดีนี่พี่น้อง
เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็จริงนะครับแต่ในช่วงแรก สภาพอากาศยังคงแปรปรวน
เป็นไฟพอดีอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องมันมืดแห้งหลาย
ยังคงมีฝนปนกับอากาศเย็นเข้ามาอยู่นะครับในช่วงนี้
พี่น้องเอาส่ำนี้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะสวัสดีจ้า
แต่ยังคงไม่มีอากาศหนาวเพราะอะไร เพราะในช่วงนี้ลักษณะของการแผ่ลงมาปกคลุม ของบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น จะเป็นการแผ่ลงมาแบบกำลังอ่อน ลงมาแบบกำลังปานกลาง จากประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามทางตอนบน จะค่อยๆแผ่ซึมลงมานะครับ และในด้านของการแผ่ซึมลงมา เส้นที่แผ่ลงมาไม่ได้ลึก ไม่ได้ถี่ ไม่ได้ต่อเนื่อง ดังนั้นในช่วงแรกของการแผ่ลงมาปกคลุม จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า และเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็น บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานกันก่อนนะครับ แต่อากาศหนาวที่จะเริ่มได้สัมผัสเห็นจะเป็นในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงมกราคม 2567 ดังนั้นนะครับการเข้าสู่ฤดูหนาวแรกจะยังไม่มีอากาศหนาวจะมีเพียงแค่อากาศเย็นและมีฝนเข้ามาเป็นบางช่วงแต่ฝนก็จะค่อยๆลดปริมาณและการกระจายตัวลงนะครับหลังจากการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการสภาพอากาศจะมีความแปรปรวนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางช่วงแต่ฝนไม่มากนะครับแต่ก็พอทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายในช่วงนี้ดังนั้นนะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ในด้านของพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้ที่ในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองมาทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนในคืนนี้ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางช่วงก็ตามคลิปหน้าปกเลยนะครับที่แอดมินได้แจ้งเตือน ก็คือในด้านของรีบหุบข้าวขึ้นนา การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ต้องรีบหุบข้าวขึ้นนะครับรีบสีข้าวรีบขนข้าวไปขายเพราะในช่วงนี้ฝนที่ตก ย่อมทำให้ความชื้น ของพืชผลทางการเกษตรมีมากดังนั้นราคาก็ย่อมตกต่ำ ล้อมปลาในสระเอาไว้เพราะอะไรเพราะฝนที่จะมาเติมเต็มในช่วงนี้ บางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักตกแรงบางพื้นที่ก็มีฝนปานกลางบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อย น้ำที่มาก็จะทำให้ปลา วิ่งออกจากสระ ไปในหนองน้ำต่างๆกระจายตัวไปในบางพื้นที่ดังนั้นจึงต้องรีบล้อมปลาเอาไว้นะครับ และฝนชุดนี้คาดว่าจะเป็นฝนชุดสุดท้ายของปี 2566 แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยนะครับในด้านของฝนยังคงมีได้แต่ปริมาณก็จะลดลงตามลำดับ ฝนจะกระหน่ำอีก51จังหวัดในคืนนี้นอกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเช่นกันแต่ตกได้บางจุดตกได้บางพื้นที่คงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่ในทุกภาคนะครับ สาเหตุจากอะไร จากที่ในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบนได้ถอยร่นขึ้นไปนะครับปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนจึงมีอากาศร้อนและมีความชื้นจากการพัดนำของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จากทะเลอ่าวไทยทางตอนล่างและทะเลจีนใต้ทางตอนล่างพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนนะครับในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยทางตอนล่างดังนั้นจึงมีฝนตกฟ้าคะนองจากความชื้นที่มีมากนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้และความชื้นที่มีสะสม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจากความชื้นที่มาเติมเต็มจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงนี้จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ ทางตอนล่าง รวมถึงฝั่งตะวันตกนะครับ ฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนร้อยละ 40 ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกก็ต้องเฝ้าระมัดระวังเช่นกันนะครับ จะมีฝนเข้ามา 40% ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 40 ส่วนมากเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ส่วนมากเน้นภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนการพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับในคืนนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จะเริ่มจาก 18 นาฬิกา กำแพงเพชร 4.3 มิลลิเมตร คลองลาน 14.5 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก บ้านโค้งวิไล 4.5 บ้านปางมะค่า 7.5 20 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นภาคกลางและภาคอีสาน บ้านหลังเขา 9.3 ฝนตกหนัก ห้วยกระเจ้า 9.6 ฝนตกหนัก อู่ทอง 11.9 ฝนตกหนัก สองพี่น้อง 8.7 สุพรรณบุรี 16.5 ฝนตกหนัก ศรีประจัน 11.6 ฝนตกหนัก อ่างทอง 14.9 ฝนตกหนัก สองพี่น้อง 15 ฝนตกหนัก กำแพงแสน 14 ฝนตกหนัก พระนครศรีอยุธยา 8.8 สามโคก 9.1 ฝนตกหนัก ท่าช้าง 11.3 ฝนตกหนัก วงเวียนสระแก้ว 9 ฝนตกหนัก อินบุรี 5.2 และหันคา 7.6 สีคิ้ว 14.7 ฝนตกหนัก ปากช่อง 9.2 ฝนตกหนัก โคราช 10.8 ฝนตกหนัก บ้านตะขบ 11.5 ฝนตกหนัก โชคชัย 10.3 ฝนตกหนัก คอนบุรี 7.8 ไทยสามัคคี 11.2 ฝนตกหนัก บ้านบุ 12.3 ฝนตกหนัก นางรอง 11.5 ฝนตกหนัก พระพลาชัย 14.5 ฝนตกหนัก บ้านตะขบ 12.1 ฝนตกหนัก บุรีรัมย์ 11.7 ฝนตกหนัก พิมาย 11 ฝนตกหนัก บ้านประทาย 7.7 บัวใหญ่ 11.8 ฝนตกหนัก บ้านปราง 9.7 ฝนตกหนัก พล 11.6 ฝนตกหนัก บ้านท่านางแนว 12.1 ฝนตกหนัก นาเชือก 13.4 ฝนตกหนัก บ้านไผ่ 8.2 หนองรวกพัฒนา 8.5 วาปีปทุม 9.7 ฝนตกหนัก บ้านกุกกุง 9.2 ฝนตกหนัก สตึก 13 ฝนตกหนัก สนม 12.4 ฝนตกหนัก ห้วยทับทัน 10.3 ฝนตกหนัก ศรีขอรภูมิ 10.1 ฝนตกหนัก ศรีสะเกษ 7.5 ยางชุมน้อย 6.8 บึงบูร 7.5 คำเขื่อนแก้ว 9.4 ฝนตกหนัก 22 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ กาญจนบุรี 7.6 กำแพงแสน 13.2 ฝนตกหนัก บางเลน 12.4 ฝนตกหนัก นครปฐม 11.9 ฝนตกหนัก โพธาราม 8.6 จอมบึง 7.4 ปากเกร็ด 10.5 ฝนตกหนัก บางเลน 12.3 ฝนตกหนัก กำแพงแสน 13.3 ฝนตกหนัก สองพี่น้อง 9.2 ฝนตกหนัก อู่ทอง 9.8 ฝนตกหนัก บ้านหลังเขา 9.2 ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี 14.3 ฝนตกหนัก ศรีประจัน 11.7 ฝนตกหนัก อ่างทอง 15 ฝนตกหนัก พระนครศรีอยุธยา 15 ฝนตกหนัก สามโคก 12.5 ฝนตกหนัก ปากเกร็ด 9.7 ฝนตกหนัก อ่างทอง 15.8 ฝนตกหนัก ศรีประจัน 11.4 ฝนตกหนัก ท่าช้าง 11.3 ฝนตกหนัก วงเวียนสระแก้ว 12.8 ฝนตกหนัก สระบุรี 7.4 มวกเหล็ก 4.5 วังม่วง 7.4 ปากช่อง 6.2 สีคิ้ว 9.6 ฝนตกหนัก โคราช 8.5 บ้านตะขบ 10.7 ฝนตกหนัก โชคชัย 7.2 บ้านบุ 14.4 ฝนตกหนัก นางรอง 10.8 ฝนตกหนัก บุรีรัมย์ 10.3 ฝนตกหนัก คูเมือง 10.1 ฝนตกหนัก สตึก 15.7 ฝนตกหนัก พยัคฆภูมิพิสัย 10.6 ฝนตกหนัก นาเชือก 16 ฝนตกหนัก วาปีปทุม 15.8 ฝนตกหนัก บ้านกกกุง 9 ฝนตกหนัก กุดรัง 15.5 ฝนตกหนัก บ้านไผ่ 15.6 ฝนตกหนัก ขอนแก่น 8.9 บ้านหนองรวกพัฒนา 11.3 ฝนตกหนัก บ้านหนองดินดำ 8.4 ชัยภูมิ 11.9 ฝนตกหนัก บ้านท่านางแนว 12.5 ฝนตกหนัก พล 13.6 ฝนตกหนัก บัวใหญ่ 9.7 ฝนตกหนัก ห้วยทับทัน 10.5 ฝนตกหนัก ศีขรภูมิ 10.2 ฝนตกหนัก ปรางกู่ 10.1 ฝนตกหนัก พายุ 10.7 ฝนตกหนัก ศรีสะเกษ 11.4 ฝนตกหนัก คำเขื่อนแก้ว 8.7 ป่าติ้ว 7.9 เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ขอนแก่น 9.2 ฝนตกหนัก บ้านกระบาก 9.3 ฝนตกหนัก บ้านศาลาทอง 8.2 บ้านหนองดินดำ 8.2 บ้านไผ่ 10.7 ฝนตกหนัก กุดรัง 11.7 ฝนตกหนัก นาเชือก 7.5 วาปีปทุม 9.2 บุรีรัมย์ 8 กระสัง 4 สุรินทร์ 3.6 ศรีสะเกษ 10.6 พายุ 11 ฝนตกหนักนะครับ เบญจลักษ์ 10.3 ฝนตกหนัก เดชอุดม 5.5 พระนครศรีอยุธยา 10.1 ฉะเชิงเทรา 10.7 วังเย็น 8.6 พนมสารคาม 10.7 ฝนตกหนัก พนัสนิคม 8.6 เกาะจันทร์ 10.6 ฝนตกหนัก บ่อทอง 10.2 ฝนตกหนัก บ้านบึง 7.4 ชลบุรี 7.8 นครปฐม 9 ฝนตกหนัก บางเลน 8.5 จอมบึง 9.3 ฝนตกหนัก โพธาราม 9 ฝนตกหนัก 2 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังคงมีตกบางพื้นที่นะครับ 4 นาฬิกาเช่นกัน 6 นาฬิกาเช่นกัน 10 นาฬิกาเช่นกันนะครับ และหลังจากนั้นช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาอีกรอบ ในคืนนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่อยู่นะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือกัน โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคเหนือ และอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ รวมถึงภาคตะวันออก เตรียมตัวรับฝน ขอให้รับฝน และกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ ให้ได้มากที่สุดเพราะฝนใกล้จะหมดแล้ว เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ